สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรรณซ่ากิจพงศ์ชื่อเล่นชื่อซาซ่า อายุ สิบเอ็ด ปี กำลังศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งโรงเรียนปัญญาวุฒิค่ะ วันนี้หนูจะออกมาพูดเรื่อง หลักการพูดหน้าชั้นเรียนค่ะ หนึ่ง. กำหนดจุดมุ่งหมายในการพูด ว่าเราจะพูดเรื่องอะไร สอง. วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย วิเคราะห์ว่าเราต้องทำอย่างไรให้กลุ่มเป้าหมายสนใจในการพูดของเรา สาม. กำหนดขอบเขตและระยะเวลา ควรรู้ว่าเมื่อเราไปที่ไหนเราควรพูดเรื่องอะไรและพูดระยะเวลาเท่าไรเพื่อความเหมาะสม สี่. เตรียมเนื้อหาวัสดุอุปกรณ์ในการทำงาน เตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการนำเสนอ การเขียน การทำงานกลุ่ม หรือตามที่คุณครูสั่งค่ะ ห้า. เรียบเรียงเนื้อหา เรียบเรียงเนื้อหาและคำพูดที่ถูกต้อง ภาษาสละสลวย เพื่อความถูกต้องในการพูด หก. ฝึกซ้อมการพูด ฝึกซ้อมหลายๆหนจนเราคิดว่าไม่มีข้อผิดพลาด และพร้อมที่จะขึ้นเวทีเพื่อให้ผู้ชมได้รับชมและรับฟัง เจ็ด. แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะ อย่างเช่น เราไปพูดเรื่องผี แล้วมีคนถามเราว่า ผีที่เราพูดนั้นมีลักษณะอย่างไร เพราะเขาไม่เคยได้ยินและไม่เคยรู้ว่าผีที่เราพูดนั้นมีรูปร่างลักษณะอย่างไร เราก็ต้องตอบคำถามให้ผู้ชมและผู้ฟังเข้าใจว่าผีที่เราพูดนั้นมีลักษณะอย่างไร ดังนั้นเราก็ต้องศึกษาเรื่องนี้มาก่อนที่จะจะมาพูดค่ะ แปด. สรุปเนื้อหาและหาข้อผิดพลาดในการทำงาน ดูว่าเราผิดพลาดตรงไหนบ้างและนำมาปรับปรุงแก้ไขให้ใหม่ให้ถูกต้อง เพื่อว่าในอนาคตหากเราทำอีกอย่างหนึ่งแล้วเราจะได้ไม่ต้องทำผิดพลาดซ้ำซ้ำสองค่ะ เพื่อที่เราจะได้รับคำชม และได้รับประโยชน์เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ